แพ้ใจ
สวัสดีครับมาพบ
ภูเขา
พ่อแล้วก็พ่อเอ็มครับพ่อเอ็มคือพ่อผมนะครับ
แล้วอีกใครใครอีกคนใครอีกคน
ครับ
ใครอีกคนใครอีกคน
อีกคนคือพี่หนึ่งครับ
แล้วคนนี้ใครนะคะ
ไอคนนี้นะครับ
พี่อะไรพี่อะไร
ภูเขาครับเดี๋ยวผม
แล้วน้องอะไรน้องอะไรน้องน้อยหน่า
เนี่ย ไม่ได้ยืน เดี๋ยวผมนั่งกับพี่ภูเขา
ครับ
ร้องเพลงเลยนะ
โอเคร้องเพลงกันเลยครับเพลง
ไฟ
คุณไม่ใช่คุณไปยุ่งอะไรตรงนี้ข้างหลังนี่
เดี๋ยวได้เริ่มใหม่มา
คุณไม่ยุ่งอะไรตรงนี้
พร้อมแล้วนี่
พร้อมหรือยังตบมือถ้าพร้อมแล้วตบมืออ้าว อ้าวพี่มาพี่มาแล้วนี่
เก็บ
อย่าลืม
ได้ไหม
โอเค
โอเคโอเค
แล้วร้องอย่างนั้น
มีสาวด้วยนะวันนี้
ใจไว้
ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความเปลี่ยนแปลงมันไม่แคร์และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง
กล้องอยู่นี่ลูก
และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเบาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยโสหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ แต่สิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน คงมีหรือ รักแท้ที่เคยสอบหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง เสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ครับผม
ตบมือหน่อย
ตบมือให้ตัว